สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตวงการหมอลำเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยคลิปนี้ไปอยู่ทางหมอลำจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ของพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันดีของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์กับพิธีบวงสรวงไหว้ครูวันนี้ที่สำคัญนั่นก็คือการเดินทางไปร่วมงานของพ่อเอ๊ะบ้านใหญ่ระเบียบวาทศิลป์ซานเล้าก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ถือว่าเป็นลูกระเบียบวาทศิลป์ถึงแม้ว่าการไปยืนบนเวที ระเบียบวาทศิลป์ของบูธจักรพันธ์ในระยะสั้นๆแต่ ก็ถือว่าทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักบูธจักรพันธ์ นะครับในนามระเบียบวาทศิลป์ซึ่งเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับพระเอกบูธที่มาไลฟ์นะครับซานเล้าต่างๆแล้วก็จัดกลุ่มปิดอะไรจนสุดท้ายได้มาตั้งเป็นคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ในทุกวันนี้นะครับ พ่อเอ๊ะก็ให้โอวาทในบางช่วงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังว่าพ่อเอ๊ะให้โอวาทอะไรกับทีมงานทุกๆคนนะครับ
ขออนุญาตยืนด้วยพ่อแม่
ยืนเลยลูกยืนเลย
ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่และก็ครูบาอาจารย์สุขุสุคนนะครับครับมื้อนี้ก็ ดีใจครับที่ได้มีโอกาส ได้มาหาลูกหาเต้าตั้งแต่แยกออกมา กะ บ่ได้มีโอกาสที่สิมาวันสำคัญวันไหว้ครูวันปฐมฤกษ์แต่มื้อนี้พ่อก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสไปได้มาได้เนื่องจากว่ามีสนามบิน <laughs> เมื่อคืนนี้พ่ออยู่กรุงเทพอันนี้ก็ จะไปขึ้นเครื่องแล้วก็ที่กลับไปพัทยา ก็ดีใจเห็นความเจริญเติบโตของลูก และโดยเฉพาะ ศิลปินพ่อก็ติดตาม ติดตาม เพจของลูกติดตามความเคลื่อนไหวของลูกก็เห็นศิลปินที่มาสังกัดกับลูกก็เป็นคนที่มีคุณภาพสุขุสุคน ฉะนั้นจึงอยากให้ลูกๆบ่ว่าสิไปอยู่ไส อย่าคิดว่าวงน้อยวงใหญ่วงเก่าวงใหม่ เดี๋ยวนี้อยู่ไสกะสามารถสร้างชื่อเสียงเจ้าของได้ อ่าคำว่าวงน้อยวงใหญ่มันก็บ่ได้แตกต่างกัน ใหญ่ก็คือบุคลากรจำนวนคนหลายกว่าซื่อๆดีบ่ดีล่ำบ่มวนล่ำบ่เก่งซ้ำวงน้อยซ้ำฉะนั้นพวกลูกอย่าคิดว่าวงเจ้าของน้อยอย่าไปด้อยค่าเจ้าของอย่าไปด้อยค่าความสามารถเจ้าของอย่าไปด้อยค่าคำว่าวงน้อยเด้อลูกเด้อให้คิดว่าอยู่ไสเฮาก็ใหญ่ได้ใหญ่ด้วยความสามารถใหญ่ด้วยความตั้งใจ ใหญ่ด้วยความที่เฮาทุ่มเทฉะนั้นบ่ว่าสิอยู่ไสก็สร้างอยู่ให้เขาว่าดีหนีเขาเสียดายตายเขาคิดฮอด อยู่ไสเฮ็ดให้เต็มที่ แม่นออกจากบูธไปไปอยู่หม่องอื่นหากว่าพวกลูกเฮ็ดดีแล้วไปไสเขาเจ้าก็ อาแขนหลับ บ่แม่นว่าเอ็ดอยู่นี่ได้แบบ ขี้ข้านแน่ออกไปกับไปว่าพื้นหัวหน้าเสียข้าเจ้าว่าเจ้าของดีมันก็บ่แม่นฉะนั้นอยู่ใส่ให้เต็มที่เดี๋ยวความดีมันสิกลับมาหาพวกลูกๆเองสิ่งที่ดีมันก็สิตามมาโอ้ผู้ใดล่ะออกไปโอ้ไออ่าปิกกี้บอกโอ้มันดีอยู่ตัวอยู่เนี่ยมันเก่งเก่งมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ดีเล่นก็ดีตั้งอกตั้งใจใส่การใส่งานแม่นออกจากนี้ไปก็บ่อึดแต่ผู้สิเอา คำนั้นออกไปแล้วไปได้ปิกกี้ไปยังไงโอ้ยขี้ข้านตกฉากดูดูว่าซั่น ข้าแต่ท้ายแต่คลิปอยู่หั่นน่ะงานการมันก็บ่เอาใจใส่อันนี้ก็บ่มีคนอยากได้ฉะนั้นอยู่ไสก็ตามสร้างนะลูกเด้อให้เต็มที่กับหน้าที่ที่เจ้าของได้รับมอบหมายเพราะว่าพ่อเห็นแล้วพ่อก็อบอุ่นใจและก็ดีใจนำลูกที่สามารถอ่า พยายามดึงหลายๆคน มาสืบสานวัฒนธรรม แล้วก็เป็นเวทีเป็นสถานที่ที่สร้างงานสร้างอาชีพที่เสลูกๆได้เลี้ยงดูครอบครัวงานลูกก็บ่แม่นว่าน้อยๆเป็นแต่ว่าสิรับให้เต็มบ่ ฉะนั้นพวกลูกบ่ต้องว่า อยู่หันได้ค่าโตหลายก็อยู่นี่ได้ค่าโตหน่อยกว่ามันบ่แม่นลูกเพราะว่าหัวหน้าก็ได้คุยกันพ่ออยู่หันจ่ายค่าโตเท่าใดพ่ออยู่นี่อ่าลูกอยู่หันจ่ายค่าโตเท่าใดมันก็สิโคกันคุยกันยุ่งซี่ตลอดเวลาฉะนั้นอยู่ไสก็ดีเบิดลูกมันอยู่ที่ตัวเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดดีหรือบ่เฮ็ดดีอยู่ไสก็นั่นแหละ เฮาสิดีได้ความเจริญอยู่ที่ความสามัคคีเด้อลูกเด้อถ้าหากว่าบูดก็ดีคนหนึ่งบ่คนเดียวบ่ได้ มันต้องอาศัยลูกๆทีมทั้งหลายทั้งคณะเพราะว่าเขาเป็นหมอลำคณะแล้วฉะนั้นดีก็ต้องดีไปนำกันความเจริญคือความสามัคคีขันขาดความสามัคคีแล้วความเจริญก็คือสิบ่ฮอดก็สิบ่สำเร็จฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอให้ลูกตั้งอกตั้งใจใส่ใจทุ่มเทกับหน้าที่เจ้าของเฮ็ดออกไปให้คนหุ่มคนหอมให้คนซาคนลือให้ชื่อเสียงของซานเล้าบันเทิงศิลป์ดังทั่วฟ้าเมืองไทยดังไกลฮอดต่างประเทศขอให้ลูกๆอ่ามีอยู่มีกินร่ำรวยเหลือกินเหลือใส่สุขูสุคนเด้อ
และนี่คือโอวาทนะครับ แล้วก็คำพูดจากพ่อเอ๊ะที่ฝากไปถึงทุกๆคนทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์พ่อเอ๊ะก็เป็นที่เคารพ
นี่ก็ ขอแสดงความชื่นชม ขอแสดงความ
นับถือ ระเบียบก็คือบ้านใหญ่ของ
ยินดีกับลูกกับหลาน ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ที่
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ยังไงแอดมินก็
สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้านคือหมอลำมู
ให้ทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัย
นะครับ
ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่
จงเจริญ
สองพันห้าร้อย
คุณพ่อฉลาดส่งเสริมขอ
หกสิบเจ็ด หกสิบแปด อย่างมั่นคง
ให้กำลังใจลูกใจเต้าสู่ต่อไป
อย่าง มั่งคั่ง
ใจดีใจโอ้พ่อใหญ่เนี่ย
<laughs> นะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับสำหรับ
ฮะ โอ้
พระเอกบู๊จักรพันธ์แล้วก็
มาหลาย ใหญ่แท้เคยเห็นบ่นี่
ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
ไประเบียบ
ดิ้งตาดิ้งตา ตาดิ้งตาดิ้งตา ตา ดาดีดาดีดา
โอ้ยน้อ มือในบุญใหญ่กว้างของ คณะสร้างเหล่าเบิงศิลป์ ให้ได้ยินถึงใส ให้ดังไกลไปทั่วโลกาพุ่น ให้มีงานหลายๆเด้อ สร้างเหล่าเฮาของน้องพี่ หุ่มไม้จ้างกันเอหลี เอาซ่านเราไปไว้ใส่ ให้เฮาได้แต่สิ่งดีทานเอ้ยทานเอ้ย โอ้ยน้อง ขนาดซ่อนเราบันเทิงศิลป์คันได้ยินไปไกลพ้น ให้คนไหลหลังดอกมาฟัง ไปทางใดคนมาสมสิดังดูจนถึงสอม เสินเอาเด้อเด้อเจ้าศรัทธาเฮาพวกดอกเพ มาจาง คณะ สั้นเราบันเทิงศิลป์นัดเอเหล จางไว้เด้อพี่น้องเอาไปไปทะบังแยงทานเอ้ยทานเอ้ย โอ้ยน้อง นี่ล่ะเด้อพี่น้องวงเปิดใหญ่ ปี หกเจ็ด ของคณะ สร้างเราบันเทิงศิลป์ ยินดีมาละก่อน บัง น้องนางหางเครื่องกำลังยอนถึงเวทีอันยิ่งใหญ่ เชิญพี่น้องชาวไทย มาจากเด้อพี่น้องเอาไปใส่ทะบังแยงทานเอ้ย ทานเอ้ย